นี่ผมว่าถ้าได้ดูอ่ะถ้าทำคลิปนั้นมาสงสารจริงๆอะ
เขาแค้นแบบว่าแบบติดตามติดชีวิตเลยอะแบบ
เออเพราะว่าเราเป็นเด็กคนนึงนะเขาก็เป็นผู้ใหญ่อะเขาก็ต้องรู้สึกสงสารเด็กบ้าง
ใช่ คือกูเข้าใจแหละว่าคนทำไม่ดีใส่เขาก็คงแบบไม่อยากจะทำดีใส่ด้วยก็ปกติแล้ว
ใช่ ไอ้โกเฟส ด้านหลังมึงไงเตอร์เห็นไหมน่ะ
ไหนวะไอเตอร์มันอยู่ไหนเนี่ยไม่บอกกูแล้วกูโดนเดี๋ยวกูโดนดูดฟรี
อยู่กับผมนะ
ไหนวะ
อยู่บ้านใหญ่ผมเห็นไหมน่ะ
อ๋อไหนวะโอเค
ไอเฮียบ้านใหญ่กูก็อยู่บ้านใหญ่ฮัลโหล
มามามามันอยู่หลังหินนะ
โดนแน่
อ๋อ นั่นไงจริงด้วย มันดูดมาร้ายอ่ะ เตวแตกแล้วเตวแตกแล้ว ต้องบอกให้หนึ่งทีนะเนี่ยนะเพื่อไม่งั้นน้องอารมณ์มันอะ
ถ้าแบบจริงๆผมเดานะว่าเป็นโกดเฟสผมยังไม่เห็นตัวมันเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเปย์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  ให้มันตีกูให้มันตีกู เออมันตีกูเอออย่างนั้นแหละสวย เป็นไงพกไม้เพื่อแบบเพื่อไม่ให้น้องเล่นไม้อะก็คิดดู กูล้มไอ้เหี้ยล้มแล้ว
เดี๋ยวผมใช้เองเดี๋ยวผมใช้เองเดี๋ยวผมใช้เดี๋ยวผมใช้เดี๋ยวผมใช้
กูล้ม ล้ม อยู่ตรงไม้ วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยตัวประกอบตัวประกอบตัวประกอบวิ่งมาตัวประกอบ
โอ้โหแล้วก็
อ้าวไม่
โอ้ไม่มี
โอ้กูนึกว่าไอเตอร์เอ้ยนึกว่าไอเติ้ล ชื่อเสือก
ผมย่อแล้วเนี่ยผมอยู่ไกลมาก
ชื่อไม่ก็เสือกต่อเต่าเหมือนกัน
ล็อกเครื่องเอ้ยไม่ใช่ล็อกเครื่อง deadlock เหรอทำไมเครื่องล็อกอ่ะ
เดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อก
อุ้มอุ้มมาล็อกเครื่องว่าอุ้มมาล็อกเครื่องนะเบิร์กกดเฟซอะ
เอ้ยไม่ใช่
เออ
เบอร์กากที่อยู่ในเกมมาก่อนนะ
ช่วยวิ่งมาเลย สวย วิ่งไปหาผีทำไมน่ะ ฮัลโหลมึงไม่วิ่งหนีผีเฮ้ย
ไอ้แซก แล้วมันเอาใครอ่ะ เอาพี่มันไม่ได้เอาผม
มันมันหาพี่อยู่เจอพี่แล้วเจอพี่แล้วเจอพี่แล้ว
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมันวิ่งไวจังวะ โอ้โหตีไม่โดนฮัลโหล อยู่กับพี่นะปั่นเลยนะ
พี่มีแทงหลังไหม
ปั่นเลยนะไม่ต้องอยู่กูรอลงไม้ให้มันก็รอตัวประกอบ
ผมมีระเบิดแฟลชเว้ย
เฮ้ยปั่นไปเลยรอพี่ลมประมาณดีกว่ามัน safe กว่าไง เอ๊ะกลัวไม้ว่ะกลัวไม้กลัวไม้
เฟซบาร์มันกดไม่ติดอ่ะโอ้ยซื้อใหม่แม่ง
<laughs> ไม่ทัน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  อะไรของมึงอ่ะ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย อะไรนะ
แล้วมีแทงหลังไม่บอกเว้ยกูใช้อันนี้ไปแล้วด้วย
คือชื่อ กูบอกไม่ต้องไม่ต้องไงกูบอกไปแล้วเมื่อกี้
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกว่ามีแทงหลัง
<laughs> พี่บอกไม่ทันไม่ทัน
อู้ ไม่โดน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 โดดจริงเลย
ไอ้เหี้ย spacebar กิดกิดติดให้กูหน่อย
บอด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 
หลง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  เก็บแมงมุมกูปะเนี่ยเฮียรู้สึกแปลกๆแล้ว
เออหรือมันเก็บแมงมุมอ่ะ
เก็บแมงมุมแบบว่า
ดูดูนะมุม
เออแม่งหนีไปไกลขนาดนั้น
เอ้าหายเจ็บเฉยเอ้าเป็นไรอะเกม เกมเป็นไรอะ
เฮ้ย
เฮียเกมเป็นไรวะ
เก็บดู เปิดโปร
เกม <laughs> เกมเป็นไรวะ <laughs> มึงวิ่งบล็อกผีหนึ่งทีดิ <laughs> อยากรู้มันจะวิ่งไล่มึงเปล่าวะ มึงมึงมาบล็อกกูทีหนึ่งดิ เดี๋ยวบล็อกตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไม่บอกบอกทำไม
เอา <laughs> แล้วกูงง
เอ้ยมันมีโทเทมไฟนะ
ของเล่นเหรอไม่ได้ของเล่นเนี่ยเกินกินกินเปล่า
ไม่รู้ ผมอยากใช้ระเบิดแฟลชมากผมมีระเบิดแฟลช
ผ่านไปเด้อเอาจริง <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ยคือชื่ออะไรเนี่ย โอ้โหมึงดูมันตีดี <laughs> มึงดูมันตีดีเฮีย
เอามันไม่เห็นผมเลย
โอ้ไม่ไม่ได้คือกูโกรธอะ เออ
เฮ้ย
ต่อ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 
หาเกย์
เอออะไรกูต่ออ่ะอีห้าเครื่องอะไรอะ เอากูหายเจ็บได้ไงเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ยพี่เกตเปิดโปรสองรอบมานะ
<laughs> เปิดโปรสองรอบแล้วนะรอบสามไม่แปลกๆอะ
เฮ้ย รอบสามเป็นหน้าไม่ ลุกเองไงลุกเอง
เอ้ยเอ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยคนคนเนี้ยยังไง
ตัวประกอบผมจะรีเสร็จแล้วอ่ะ
<laughs> ผีคน กูว่าผีหัวร้อนอะช็อตเนี้ย
ระเบิดเลยอ่ะชักมีดแล้วก็บินไล่เลยพี่
เฮ้ยตัวประกอบผมรีเสร็จแล้วนะ
อ่าพี่เดี๋ยวผมแกะโทเทมรอ
หลมไม้ได้นะหลมไม้ได้นะ
ลมไม้เหรอโอเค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 
พี่มันเอา perk นี่มามันเอา perk นี่อ่ะไอ้คำสาปอ่ะคำสาป
ประตูประตูเกิดไหนวะไอ้ไซเบอร์ตอน
เอาเอาตีอะไรอ่ะ
ประตูประตูประตู
ประตูบ้านพี่บ้านใหญ่
เฮ้ยโดนแล้วหนึ่งทีโดนแล้วหนึ่งทีโดนแล้วหนึ่งที
ลงไม้ได้ลงไม้ได้รอเลย
โดนแล้วหนึ่งทีเออ
อันนี้ผมแกะโทเทมเล่นพี่มันเอา perk แกะโทเทมช้ามา
แล้วกูเฟกวินโดว์กระต่างไอ้เหี้ย อยู่มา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  อุ๊บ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  ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไปรังแกเขา
เปิดประตูยัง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 เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยก็เปิดเลยเปิดเลย เปิดยัง
บ้านเล็กนั้นนะ บ้านเล็กยังเลย
เปิดยัง เอาไม่เปิดอ่ะ เชี่ยมันไล่กู
มันมาเตลมาเตลมาเตลอะไรพี่
มันไล่กู บอกคนนึงแล้วกูบอกคนนึงวิ่งมาอ้อมมา
ไอ้ไอ้ ปันปัน
วิ่งอ้อมมา
เออวิ่งออกมา
เฮ้ยโทเทมไฟ
เร็ว
แกะเลย
เร็ว สวยสวยบล็อกดีๆนะฮัลโหล
อย่าอย่า
เออเปิดประตูเปิด
อย่าอย่า เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เปิดตี เปิดตี
มาบล็อกมาบล็อก เอาบอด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 
กูได้คลิปแล้วกูได้คลิปแล้วกูได้คลิปแล้วตอนนี้ได้คลิปแล้ว แล้วไปบูลลี่ผีทำไมเอ้าผีชักปลั๊ก
อ๋อเกมเลย
ผีชักปลั๊กไอ้เหี้ย โอ้โห กูแต้มกูที่หนึ่งโอ้โห
โอ้ รังแกมือใหม่
จีจี ได้คลิปแล้วเนี่ย
เราพิมพ์สวนมาคุย
คุย
มันเอาโทเทมแก่ยากมาแต่ไม่มีอะไรโทเทมไฟเลยนะ
มือใหม่ไงมันไม่รู้ไง โอ้เราเราดูด่านเลย อ้าวใครใส่ด่านมาต้นใส่ด่านใส่มาเหรอ
<laughs> ผมไม่ใส่อะไรเลยนะ
ด่านแบบหมามาก โอ้ โห
It can be good
เนิร์ดด้วยเชี่ย เนิร์ดเก้าวิ
เฮ้ยทำไมมันขยับหน้าแบบนั้น
อ้าวเจอมึงอ่ะ โดนหนึ่งทีแล้วเหรอ
โอ้ยเฮ้ย
เรียบร้อยนะอย่างเงี้ย
อ้าวทำไมมันทิ้งผม
ด่านมันงงเปล่า
อยู่ผมนะ
พี่ยังไม่ได้ซื้อ perk เลยวะไอ้ perk เนี่ย perk ตัวใหม่อ่ะ
เนี่ยผมก็อัพมันไปจุดที่สามแล้ว
อือ ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนตัวเล่นละใช่
มาแล้วนะผีอ่ะ
อยู่ไหน
ข้างบนอ่ะ เอ้ย มันเอาไอ้นี่มาด้วยนะหายหายใจเหนื่อยเร็วมา
อ๋อเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ
หายไวอ่ะเออ
ดีนะผมว่าเงยหน้าไวมาก
อ้าวไอ้เหี้ยเจอกูอีก โอ้ยที่มันเดินตีกูเลย หลงแล้วมั้งผีอ่ะ ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
เมื่อไหร่ได้ตามจะปรับแมปมืดวันนี้
ไม่ดีหรอกก็สว่างดีแล้ว
โอ้โหกูตามมันได้พอดีแขว ผมโดนบล็อกทางว่ะพี่ผมมองไม่ได้
คือแบบ คือคือต่างดาวพี่ขอโทษนะเว้ยคือ
พี่ดูพี่ดู
ช่อง อะไร
มันบล็อกทางผมแล้วมันไม่ตีผมด้วย เฮ้ยโรนัลโต้
คือถ้าเกิดแบบพี่ไม่ได้อ่านแชทนี่คือคือไม่ต้องแปลกใจนะน้องคือ คือ YouTube แม่งเอออะมันไม่ขึ้นช่องแชทให้กูต้องกดรีแบบรีตลอดเลย เป็นนะหยกพิมพ์อะไรมาวะ วันนี้อะไรอะพวกผมไปแบกเพื่อนมาอ๋อโอ้ยหยกเนี่ยแบกเพื่อนโอ้โหตึงเกิน หยกว่าต้องมาแบกพี่อะไรจังหวะเนี้ยแต่ว่า แบกเกมอื่นได้ไหมอะ
ไม่ได้หันกลับมาตีกูได้แขว
ไม่เป็นไรเครื่องพี่จะเสร็จแล้วน้อง ทางหนัง
แรงหลังไม่ร้อน
ใช่ปะ โอ้เดนล็อกอีก ไม่เสร็จละเดนล็อก
ไปยากไม่ทันหรอก
เกมอื่นไปย้าย อาร์ วี
ยายทำไม
ไป ไปดูดิ
เอาตามจริงนะให้ผ่านผ่านพวกคนใน อาร์ วี มันก็ต้องเยอะกว่าอยู่แล้ว
เออ
มันก็ต้องจะดังง่ายกว่าเดดบาย
ในบ้านมันกลุ่มน้อยอ่ะ
เออมันเป็นกลุ่มเฉพาะคนเล่น
คือถ้ามึงถ้าเกิดเขาไม่รู้ไม่รู้จักมึงก็คือแบบ มึงต้องหาเองอ่ะ เอาเจอพี่
อาร์ วี อ่ะ
วืดวืดวืด
ส่วนมากถ้าดังง่ายๆนะสำหรับผม TikTok ดังง่ายเลย ลงคลิปบ่อยๆด้วย
มันเป็นอะไรกับกูวะเนิร์ดอะฮะบิงตีกูไม่โดนหลายรอบแล้ว
แต่ว่าถ้าดังอ่ะมันต้องแบบฮามากเลยอะ
เอาบิงติด
แต่เราแบบ แต่เราไม่หานะเอ้ย
เอาชักปลักเลยเฮีย ตัวกูจุกชักปลักเลยเออ
มันแบบมัน
มันบิงตีกูไม่โดนไงเอากูจุกตึงอ่ะ
เมื่อละ มันมาทำอะไรกิจเฉย
ภารกิจอะไร Nerd Killer อะไรอ่ะ แปลว่าอะไรวะ this this อะไรอ่ะ Hell yeah อ๋อด่านแย่เปล่า ด่านแย่